สวัสดีครับ ก็มาอยู่เกม Roblox Map Skibidi Toilet Battle นะครับ ผมท็อปช็อตแห่ง Channel G2G Gaming TV ก็จะพามาดูอัปเดตใหม่ตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาได้ไม่นานนะก็คือตัว Upgraded Strider Cameraman นะครับว่าตัวนี้เขาเก่งไหมโหดไหมมาไปดูกันเลยครับ map นี้นะครับวิธีเล่นเดี๋ยวจะอธิบายตรงนี้ครับเผื่อใครที่มาเล่น map นี้ครั้งแรกนะครับ
วิธีเล่นคือใช้หน่วยที่มีอยู่ทั้งหมดเพื่อเรียกกองทัพของคุณแล้ววางมันอยู่ในโซนสีฟ้า จากนั้นทั้งหมดจะโจมตีห้องน้ำ Skibidi โดยอัตโนมัติ
2. ใส่ใจกับพลังงานของคุณ มันใช้พลังงานของคุณทุกครั้งที่คุณเรียกหน่วยหรือเรียก unit นั่นเองครับไปกันเลยครับ <laughs> ตัวนี้นะครับผมขอสารภาพเลย ผมนึกว่ามันเป็น skin เฉพาะหรือตัวเท่ๆนะครับ แต่ปรากฏว่ามันไม่ใช่ มันคือตัวนี้เลยครับนี่ <laughs> แมงมุมกล้อง 2.0 คือตัวนี้เลยครับนี่ตัวนี้เราสามารถไปสุ่มหาได้ตรงที่ฐานเรียก summon ได้นะครับ ถ้าน้องดวงดีน้องก็จะได้มันมานะครับ แต่ถ้าน้องดวงไม่ดีน้องก็ยังไม่ได้มันนะครับ แค่นี้แหละ แล้ววิธีต่อไปนะครับ พลัง Robux ช่วยท่านได้ครับ ตอนนี้เขาเอามาขายอยู่นะครับ นี่ระดับ mythic ตัวนี้นะครับ ที่เอามาขายคือ ตัวนี้ครับ ราคาขายเขาจะอยู่ที่ถ้าจำไม่ผิดราคา 699 Robux แถมเพชรให้อีก 50,000 นะครับ ผมได้ซื้อไปแล้ว ผมนึกว่ามัน skin เทพแบบนี้นะครับ <laughs> นึกว่า skin เป็นแบบนี้ตลอด แต่ปรากฏว่าไม่ใช่นะครับ มันไม่ พอเอาเรียกมาแบบเขาเรียกอะไรกดติดตามนะครับ จะกดตรงนี้นะนี่ follow ตรงนี้นะครับ ปรากฏว่ามันไม่ใช่นะครับอ้อใครที่เพิ่งเข้ามาเล่นแบบนี้ใช่ไหม ถ้าน้องอยากให้ unit น้องตัวไหนติดตามน้องครับ น้องก็เพียงแค่กดตรงนี้ครับ unit นะครับ แล้วก็อย่างเช่นน้องอยากเอาตัวไหนดี เอา Titan Clockman นะครับ น้องอยากให้ตัวนี้ติดตามนะครับ น้องก็กดมันตรงนี้นะครับ แล้วก็กด follow นะครับ นี่แค่นี้ก็มาติดตามเราแล้วครับ เห็นไหมตัวบักใหญ่นะครับ เห็นไหมนี่แบบนี้นะครับ <laughs> โอ้ตัวบักใหญ่เลยเว้ยมาคราวนี้ก็จะมารีวิวตัว Upgraded Strider Cameraman ครับ หรือแมงมุมกล้อง 2.0 นั่นเองว่าโหดไหมเก่งไหมมาดูกันครับ คราวนี้เดี๋ยวผมเช็คก่อน ดูสิห้องคนเยอะไหมเอ้ยใช้ได้อยู่เผื่อมีคนโหด ค่าพลังเท่าไหร่ 20,000 ค่าพลังของผมอยู่ที่ตอนนี้นะครับ180,000เอ้ยประมาณ1ล้านนะครับ1ล้านต้นๆนะ ก็ไม่ได้โหดอะไรมากนะครับ เอ้ยเดี๋ยวผมลืมอ๋อแล้ววิธีต่อไปนะครับที่น้องอยากได้ตัวนี้ตอนนี้ ในกรงล้อครับจะมีตัว Upgraded Strider Cameraman ครับถ้าน้องอยากได้ น้องจะต้องขยัน login เข้ามาทุกๆ 30 นาทีนะครับ น้องก็จะมีโอกาสได้จิ๊กซอว์ตัวนี้นะครับ ถ้าเก็บครบ 8 อัน น้องก็จะได้ตัวมันมาใช้แล้วครับ มีแบบนี้ครับได้ไหม ได้ โอ้ไม่ได้ครับ 5% ถือว่ามันไม่ได้เกลือเกินไปนะครับมีโอกาสได้อยู่เพราะว่าผมอ่ะเปิดมาได้ 3 ครั้งแล้วนะครับ ขนาดผมไม่ได้ค่อย login เข้ามานะครับ นี่นะครับมาเดี๋ยวพาไปดูเลยครับว่าตัวนี้โหดไหม แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมเช็คก่อน กี่คนมาเนี่ย ด่าน 69 ดูซิจะมีคนไหม กด multiplayer นะครับ คราวนี้ ผมก็จะใช้สูตรที่ผมได้ลองเล่นมาแต่แรกนะครับ คือ
Help me please help me 69ช่วยหน่อยค่ะ69ช่วยหน่อยค่ะ
<laughs> ไม่ใช่ครับ ด่าน 69 ช่วยหน่อยเผื่อมีคนโหดมานะครับ ที่ค่าพลังเขาแบบเยอะๆดูครับ ดูสิมีปะ มีปะ มีไหม ไม่อ่านแชทเลยเว้ย ผู้พัฒนานี่เขาผมว่าควรทำห้องหนึ่งที่จุได้สัก100 คนหน่อยนะครับ เนี่ย ไม่งั้น หาคนช่วยยากอ่ะ มันไม่เหมือน map เขาเรียกอะไร map Toilet Tower Defense มันจุได้เท่าไหร่นะผมลืมละ ในห้องแบบล็อบบี้อ่ะ ด้วยที่ไม่ได้เข้าไปเล่นนาน50ใช่ไหม ในตลาดกลางก็100มันก็เลยแบบคนที่แบบจะช่วยเหลือเราแม่งก็ยากนะครับเห็นไหม นี่แทบไม่มีนะครับ <laughs> มา ไปกันเลยไม่เป็นไรครับเมื่อระบบจับคู่ผมหาคนที่จะช่วยผมไม่มีนะครับคราวนี้ผมก็จะโซโล่ด่านที่69นะครับมาดูกันว่าไอ้ตัว Upgraded Strider Cameraman นั้นมันโหดขนาดไหน ลุย มาแล้วครับ Skibidi Dom Dom yes yes ดูแล้วน่าจะได้นะครับเดี๋ยวผมวางตรงกลางเลย Titan Cameraman Titan Speakerman Titan Clockman แล้วตามด้วย ไทเอ้ยไม่ใช่ไททันตัว ไซเซนเดอร์วางหลังหน่อย แล้วก็ตามด้วยคนฮิวนะครับ Camera Medic ตอนแรกผมนึกว่าเป็น Engineer นะแต่ว่าปรากฏว่าไม่ใช่นะครับ โอเคสดสดซาไปลุย skill แรกเขาคือเป็นการยิงรัว แบบนี้ครับเห็นไหม โอ้โหหน้าสั่นแล้ว skill ที่2ครับ ปล่อยพลังขึ้นเต่าครับ แบบนี้ครับ skill 3คือมันคือการเดินธรรมดาเข้าไปตีนะครับแบบนี้ครับแต่ข้อเสียนะครับถ้าเราตามตูดไททันนะครับ เราก็จะไปตีตูดไททันเลยไม่ใช่เราก็จะไม่สามารถตีได้เลยจนกว่า cooldown ของ skill การยิงและการชาร์จยิงจะมานะครับนี่คือข้อเสียของเขานะนี่ดังนั้นถ้าเราอยากให้ตัวนี้ตีนะครับเราจะต้องแบบ วางไกลๆหน่อยแล้วก็ออกข้างๆนิดนึงนะครับนะ คราวนี้ก็เดี๋ยว เอา Titan Cameraman ก่อน ตามด้วย Titan Speakerman Titan Clockman แล้วก็ตัว Slender อัปเกรดแมมุมกล้องอัปเกรด 2.0 นั่นเองแล้วก็ตัวฮิวให้ไปฮิวไททันก่อน ไปลุย เห็นไหมครับนี่หน้าสั่นครับ แล้วดู skill ขึ้นนะครับ ตูมนี่ครับถ้าอยู่ในระยะมันก็จะโดนประมาณ3ตัวนะถ้าที่ผมสังเกตครับ นี่เอาไปตามตูดด้วยอีกเป็นอะไรกับตูดของ Titan Clockman ดูนี่คือข้อเสียนะครับโอ้ดู ต้องรอ cooldown skill ยิงรัวๆมาอย่างเดียวครับ มาแล้วครับ โอ้โหอย่างเท่เลย นี่ครับประมาณนี้แหละ ถือว่าโหดใช้ได้นะครับ <laughs> แต่ต้องมีคนแทง นี่ตีธรรมดา โอ้ยมา โอ้ คราวนี้ผมก็เห็นแววแล้วว่าผมจะสู้บ่ได้นะครับ เนื่องจากโอ้ยการวางตำแหน่งครับมันแล้วไอ้ตัวโหดนี้ เลือดค่อนข้างเยอะครับ มาผมก็มีปืนยิงหยุดเวลานี่ มา เอาเดี๋ยวผมคิดก่อนว่าผมจะวางตรงไหนดีนะครับ เอาตรงนี้กันจะลุยให้ดูครั้งเดียวครับเพราะว่าผมก็ดูแล้วค่าพลังผมน่าจะน้อยกว่ามากTitan Cameraman Titan Speakerman Titan Clockman ตามด้วยเอา ตรงนี้หน่อยไป Upgraded Strider Cameraman แล้วก็ตามด้วยตัวฮิว ตัวฮิวก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ มา ลุยเลยลูกยิงมันเดี๋ยวผมใช้ปืนก่อนมีปืนก็ใช้ประโยชน์ปิ้วปิ้วปืนผมจะหยุดเวลาหยุดประมาณ 0.5 วินะครับผมเดานะ เฮ้ยข้างหลังโดนสอย โอ้ นี่ ถ้าเราไม่วางข้างมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ โอ้ยแล้วมันก็ล่อไปทางนู้น นี่ แล้วเรา cooldown โอ้โห จบละ จบแล้ว จบแล้ว ผมถึงกับโบกมือ bye bye ไม่ทันเลยครับ นี่แหละครับสำหรับ unit ตัวโหด Upgrade Strider Cameraman ครับ ก็จะโหดประมาณนี้แหละครับ <laughs> เป็นยังไงกันบ้างครับ ก็ นำไปพิจารณาได้นะครับ ถ้าใครอยากได้มาใช้ก่อน ไม่สุ่มเอาก็ซื้อเลยนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ 699 Robux นะครับ แถมเพชรให้อีก 50,000 นะครับ เพราะว่าถ้าไปสุ่มเอานี่ ผมว่ายากพอสมควรครับ นี่ ไม่เชื่อใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมไปสุ่มให้ดูนะ นี่มีแค่ <laughs> 1,000 เดี๋ยวสุ่มให้ดูเลย นี่ 1,000 ก็ลุ้นได้นะครับอึ๊บ โอ้โห ตัวธรรมดาครับ ตัวธรรมดาอีกเหมือนเคยครับ จบแล้วครับ นี่แหละครับก็จะประมาณนี้แหละครับสำหรับตัว Upgraded Strider Cameraman นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับผม